สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ว่าสิบ่มาแล้วเด้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเห็นคอมเมนต์ พ่อแม่เอฟซีคอมเมนต์ขอชุดสรุป แล้วก็ขอแนวทางของพ่อไม่ออกนาม คลิปนี้แอดมินหนูน้อยมาแจ้งแนวทางของพ่อบ่ออกนามนำเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนารวมทุกเซียนเด้อค่ะเด้อ แล้วก็จะมีเป็นบางเซียนที่บ่ได้ลงท่านผู้ชม พ่อจ่อยบ่มีเด้อค่ะเด้อ พ่อจ่อยบ่มีแนวทาง พ่อสระแก้วบ่มีเด้อค่ะเด้อ พ่อสระแก้วขอหยุดยาวท่านผู้ชม พ่อสระแก้วขอหยุดยาว พ่อจ่อยหยุดปีใหม่ท่านผู้ชม พ่อบอกว่าหลังปีใหม่เจอกัน ต่อมาของพ่อไม่ออกนามท่านผู้ชม แจ้งในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีของพ่อบ่ออกนาม สำหรับแนวทางของพ่อบ่ออกนาม หนูน้อยบ่มาวางแล้วเด้อค่ะเด้อ มีปัญหานิดหน่อยท่านผู้ชม สำหรับแนวทางของพ่อบ่ออกนาม คือว่าต่อไปนี้แอดมินหนูน้อยสิบ่ได้เอาแนวทางของพ่อบ่ออกนามมาวางทางช่องอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เอาเข้าใจตามนี้เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ก่อนจะไปรับชมแนวทาง สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินหนูน้อยกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ มักชอบอย่าลืมกดติดตามท่านผู้ชม บ่มักคือเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ เอาบัดที่นี้สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ รวมทุกสำนักท่านผู้ชม สำหรับชุดสรุปนี่ก็สิมีแต่ละเซียนเด้อค่ะเด้อ บ่รู้ว่าหนูน้อยสิสรุปอีหยังให้คุณพ่อคุณแม่แหม บ่ได้จับเลขจับคู่ให้เด้ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ แต่ว่าคลิปนี้หนูน้อยมีแนวทางเลขธูปมาวางในคลิปนี้นำเด้อค่ะเด้อ แนวทางเลขธูปแอดมินหนูน้อย จุดขอปู่ หนูน้อยขอลาวกับไทย มื้อนี้จัดลาวก่อนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้จัดลาวก่อนท่านผู้ชม ถ้าออกลาวแล้วก็บ่ต้องไปไทย ถ้าบ่ทันออกลาวก็จั่งไปไทยเด้อค่ะเด้อ สำหรับเลขธูปที่หนูน้อยได้บอกคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าสิจุดวันที่ 30 ของพี่สาว จุดเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม หนูน้อยโพสต์คลิปภาพนิ่งในชุมชน แล้วก็เฮ็ดคลิปสั้นลงไปแล้วเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทันเห็นก็เข้าไปเบิ่ง แต่ว่าแอดมินหนูน้อยสิเอามาลงเป็นคลิปยาวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกอยู่เด้อค่ะเด้อ เพื่อท่านใดเพิ่นบ่ทันเห็นเนาะค่ะเนาะ ของพี่สาวเป็นแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยอย่างเดียวท่านผู้ชม งวดที่ 3 จุดมาสองงวดได้สองงวด งวดนี้ขอเป็นงวดที่ 3 ขอกับเจ้าที่เด้อท่านผู้ชม อันของพี่สาวน่ะ งวดนี้เพิ่นสิสงสาร เพิ่นสิละโตนเฮาบ่ท่านผู้ชม รัฐบาลไทย สำหรับของหนูน้อยท่านผู้ชม หนูน้อยขอกับปู่อยู่บ้านเด้อค่ะเด้อ ขอวันพระ เดี๋ยวหนูน้อยเอาลงในคลิปนี้ให้นำเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหนูน้อยจุดเลขธูปชอบออกลาว งวดเบิ่งหั้นกะออกลาว หนูน้อยขอไทยล่ะ แต่ว่าออกลาวไปก่อน พอออกลาวแล้วหนูน้อยก็เลยมาขอใหม่ ขอใหม่ รัฐบาลไทย คือจั่งหวยสิออกมื้ออื่นเช้าจั่งซี้ท่านผู้ชม หนูน้อยก็มาจุดยามมื้อคืน ก็เลยได้ออกรัฐบาลไทยอีก 63 งวดนี้หนูน้อยก็เลยจุดมื้อวานนี้ มื้อนี้ก็สิเอามาวางให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ ท่านใดมักลาวก็ลงเลยท่านผู้ชม ถ้าท่านใดบ่มักตัวเลขก็เอาไว้ถ้าไปไทยอย่างเดียวก็ได้ ท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ ของอาจารย์หนึ่งในร้อย แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ อาจารย์หนึ่งในร้อยท่านผู้ชม อาจารย์มางวดแรกเด้อค่ะเด้อ อาจารย์มางวดแรกท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง มักค่อยจัด ขัดผ่านเด้อค่ะเด้อ เพิ่นมางวดแรกท่านผู้ชม เด่น 3 กับ 4 จับคู่มี 73 83 93 74 84 94 เทียบใส่กับสำนักอื่นนำเด้อค่ะเด้อ เลขเด่น 3 กับ 4 ท่านผู้ชม เด่น 3 กับ 4 ชนกับของแม่นางอยู่ดิท่านผู้ชม เด่น 3 กับ 4 เลขในนี่หนูน้อยก็เทียบให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่ามันชนกับเลขดับของพ่อ กม. 10 แม่นบ่ท่านผู้ชม แต่ว่าท่านใดมักจัดเลยเด้อค่ะเด้อ อย่าเอาเลขดับมาเสียโอกาสท่านผู้ชม เพราะว่าก็เห็นมาแล้วเนาะค่ะเนาะ สองงวด เลขดับมันสิเสียโอกาส ถ้ามักในนี่ก็จัดเลยท่านผู้ชม หนูน้อยก็มักสองคู่นี่แหละท่านผู้ชม มักสองคู่นี่ 73 74 มื้อนี้หนูน้อยมักเลขวิ่งรูดลาวพัฒนา 7 เด้อท่านผู้ชม มัก 7 มัก 7 7 มักหลายกว่า 8 8 ก็มักอยู่ แต่ว่ามัก 7 หลายกว่า หนูน้อยว่าเลขติดแม่นางต้องเดินต่อ บ่ 3 กับ 7 ท่านผู้ชม บ่ 3 กับ 7 บัดที่นี้หนูน้อยก็มัก 73 74 ก็จับวนเอาในนี่ละท่านผู้ชม หนูน้อยสิจับวนเอาในนี่ละ หรือว่าสิรูด 7 ดีน้อท่านผู้ชม เลขเด่นสามสูตรหนูน้อยท่านผู้ชม เด่นเดินดี 901 เลขติด 307 สองตัวมาหนึ่งตัว 3 กับ 5 หนูน้อยมักโตนี่ท่านผู้ชม เลขติด คิดว่าสิเดินต่อไหมท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยมัก 7 เลขชนบ่มักปานใด แต่ว่ามัก 7 ท่านผู้ชม หนูน้อยมัก 7 พ่อแม่พี่น้องมักนำบ่ มักกะจัดเด้อค่ะเด้อ รูด 7 เลยเนาะค่ะเนาะ รูดดีกว่าท่านผู้ชม หนูน้อยว่ารูดดีกว่าจั่งสิบ่เสียโอกาส ต่อมาของอาจารย์ต้อย สำหรับสูตรนี่อาจารย์ต้อยเฮ็ดเป็นสูตรใหม่เด้อค่ะเด้อ บ่แม่นสูตรเก่า สูตรเก่าหลุดไปสองงวดเนาะค่ะเนาะ เลขดับ เลขวินเลขเด่นนี่ก็เป็นสูตรใหม่เด้อท่านผู้ชม ปกติเลขเด่นของอาจารย์สิมีสองตัว งวดนี้มีสามตัว คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับของอาจารย์ต้อย ต่อมาของแม่นางท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม หนูน้อยมักของแม่นาง เลขติดมักคือเก่าท่านผู้ชม มักหม่องเลขติดนี่ 378 นี่ ระวังเลขติดแม่นางกอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อ 37 แล้วก็ 78 เนี่ยท่านผู้ชม 37 แล้วก็ 78 วิ่งรูด 5 กับ 0 จับคู่ 45 95 25 50 ชุดสี่ตัว 3678 พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ 74 มักอยู่เด้ท่านผู้ชม 74 73 มัก 7 นะคะเนาะ สิมาตามนัดบ่ 72 73 รูดหมดเลยท่านผู้ชม หนูน้อยมัก 7 รูดตั้งแต่ 70 ฮอด 79 ผู้ใดสิไปนำกะมาเด้อค่ะเด้อ ถ้าเลขบ่มี 7 ลาวพัฒนา งวดนี้หนูน้อยกะหงายหลังคือเก่าเด้อท่านผู้ชม เอา พ่อกม. 10 คือบ่มี 7 เนาะบัดทีนี้ พ่อกม. 10 อย่าเผลออย่าพลาดเด้อท่านผู้ชม ของพ่อกม. 10 เนี่ย เด่น 6 กับ 5 เนี่ย จับคู่มี 36 46 86 เลขสิออกตัวเก่าบ่เหรอท่านผู้ชม 86 96 เออ งามอยู่เนาะท่านผู้ชม 86 96 53 54 58 59 อ่ะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เลขไม่มาด้วยกันนะคะ 3489 วางเป็นงวดที่ 9 เด้อค่ะเด้อ พ่อกม. 10 วางเป็นงวดที่ 9 เลขไม่มาด้วยกัน วางแปดงวด หลุดงวดหนึ่งเด้อค่ะเด้อ วางไปทั้งหมดแปดงวด หลุดหนึ่งงวด งวดนี้งวดที่ 9 มาลุ้นมื้อแลงท่านผู้ชม ต่อมาเลขล็อกวันจันทร์ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันเห็นท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมัก 7 รูด 7 ท่านผู้ชม ในล็อกนี่จะมี 71 73 75 72 76 78 79 79 คือบ่มี 74 ตัวหนูน้อยมักเนาะ 47 ไปอยู่ล็อก 4 พุ้นเด้ท่านผู้ชม ถ้าเลขแม่นางมา 3 เลขแม่นางเด่น 3 7 8 เนาะค่ะเนาะ ถ้า 3 มาสิมี 30 32 35 36 37 7 มาก็สิมี 71 73 75 72 76 78 79 8 มาก็สิเป็น 80 81 82 85 86 87 88 เลขสิเบิ้ลอยู่บ่เหรอท่านผู้ชม หนูน้อยมัก 7 เด้อค่ะเด้อ หนูน้อยมัก 7 มักสูตรนี่ท่านผู้ชม สูตรเลขติด หนูน้อยมักสูตรเลขติด 307 แต่ว่ามัก 7 มัก 7 สิเป็นจั่งใดท่านผู้ชม หนูน้อยสิเข้าป่าเข้าดงบ่ หรือว่าจั่งใดบุ เอาท่านผู้ชม ต่อไปนี้หนูน้อยสิเอาเลขธูปขึ้นให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เป็นคลิปวิดีโอแล้วก็สิเฮ็ดภาพนิ่งให้เบิ่งนำ เลขธูปท่านผู้ชม อันแรกก็สิเป็นของหนูน้อย หนูน้อยจุดในบ้าน ขอกับปู่ ขอกับปู่พญาเสือโคร่งในบ้านเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยก็ถวายน้ำแดง ทุกครั้งที่หนูน้อยขอ หนูน้อยก็ถวายน้ำแดงท่านผู้ชม เลขธูป เลข 0 ท่านผู้ชม เลข 0 เป็นบ่ค่อยชัดเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามองเห็นเป็นเลข 0 บ่ค่อยชัด เลข 8 ชัดแจ๋วเลยท่านผู้ชม แล้วก็เลข 6 ระวังเด้อค่ะเด้อ 6 กับ 9 มันสำคัญท่านผู้ชม กลับหัวไว้นำก็ดีเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยก็บ่มักคือกันล่ะท่านผู้ชม เลข 6 นี่ ขี้คร้านกลับหัวแหมท่านผู้ชม มันก็เลยกลายเป็นเลขหลายโต เลขธูปหนูน้อยจุดขอลาวกับไทยเด้อค่ะเด้อ ได้ 086 พ่อแม่พี่น้องท่านใดมักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยจุดตั้งแต่ลาวฮอดไทยท่านผู้ชม ต่อมาสิเป็นเลขธูปของพี่สาวเด้อค่ะเด้อ ที่ทุกคนรอคอยท่านผู้ชม จุดเป็นงวดที่ 3 งวดนี้สิแตกรัฐบาลไทยบ่ท่านผู้ชม เลขธูปของพี่สาว เอาลงให้เบิ่งในคลิปนี้เลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ เทื่อพ่อแม่พี่น้องท่านใดเพิ่นอยากจะเอาไปแทงลาวนำท่านผู้ชม เลขธูปของพี่สาวจุดไปไหว้เจ้าที่เด้อค่ะเด้อ ไหว้เจ้าที่มื้อเช้านี้ ไหว้ผลไม้ บนเพิ่นไว้ตั้งแต่งวดก่อนท่านผู้ชม พี่สาวบนเจ้าที่ไว้ ถ้าถืกเลขธูปสิเอาผลไม้มาถวาย เพิ่นกะได้เฮ็ดตามสัญญา งวดนี้เพิ่นกะเลยไปถวายขออีกท่านผู้ชม เลขธูปจุดออกมาได้ 235 ท่านผู้ชม เลขธูปของพี่สาวขอกับเจ้าที่เด้อค่ะเด้อ หม่องนี่ล่ะท่านผู้ชม ที่ว่าหม่องเจ้าที่แฮงๆ พี่สาวบอกหนูน้อยเข้าไปไหว้ต้นโพธิ์ กกโพธิ์ แต่ว่าหนูน้อยบ่เข้าไป หนูน้อยย้านหมา หมามันหลายท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยขออยู่หม่องที่พี่เขยเพิ่นไปเปิดร้าน หม่องนี่ล่ะท่านผู้ชม หม่องเปิดร้านนี่ล่ะที่จุดธูปได้ หม่องกกโพธิ์นั่นกะเป็นอีกหม่องหนึ่งแหมท่านผู้ชม ก็อยู่ใกล้ๆ กัน ก็บ่แม่นเจ้าที่เดียวกันบ่ท่านผู้ชม อยู่ใกล้ๆ กันนึงแหม คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางเลขธูปท่านผู้ชม ของหนูน้อยกับของพี่สาวเด้อค่ะเด้อ ของพี่สาวของเพิ่นสิเป็นรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม ของหนูน้อยสิเป็นไทยกับลาว ลาวฮอดไทย ของพี่สาวสิเป็นรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นขอรัฐบาลไทยไว้ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยมีเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางของพ่อบ่ออกนามแจ้งในคลิปนี้ท่านผู้ชม หนูน้อยบ่ได้วางอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ สำหรับของพ่อไม่ออกนาม ไม่ได้เอามาวางอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม จังใดมื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC แอดมินหนูน้อยสอบผ่านทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาท่านผู้ชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ หมานๆ ทุกทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ